สวัสดีครับมาพบกับจ่าแบงค์อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอ่าสำหรับ ที่เราห่างหายไป สี่ห้า วันนะครับ เนื่องจากกัน นะครับมีพวกเท้า เลยทำให้จ่าเนี่ยไม่สามารถวิ่งได้นะครับวันนี้ครับมีคู่หูด้วยน้องเต้ยนะครับ คนนี้วิ่งเยอะเยอะหน่อยนะครับคนนี้นะครับประมาณยี่สิบกิโลนะครับ ดูเหงื่อครับเหงื่อเขาไม่มีเลยครับวิ่งยี่สิบกิโลครับ ดูคนวิ่งแปดกิโลนะโอ้ดูเหงื่อ แสดงว่า น้องวิ่งเร็วมากโอเคครับไปพบกันต่อที่ห้องฟิตเนสครับบ๊ายบาย อ่านะครับมาต่อนะครับสำหรับกองพันของเรานะครับก็จะมีฟิตเนสเนี่ยครับ อ่าสถานที่ออกกำลังกายนะครับคมสัน ครับมาครับ มาครับมาดูข้างในนะครับ
ก่อนจะดูก็เปิดไฟก่อนครับมันไม่เห็นหุ่นครับตอนนี้มันมืดหน่อย
ตอนนี้เนี่ยครับเจ้าหน้าที่ครับ จ่าแพนครับอีสานฮันเตอร์นะครับอาจารย์ผมเองครับ
เจ้าที่ยิงปลาครับ
อาจารย์ที่ยิงปลานะครับ
ไม่ได้ออกกำลังกายเก่งนะครับยิงปลา
จ่าแพน หุ่นแกสวยมากครับอยากให้ถอดเสื้อครับเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะตกใจนะ อ่านี่นะบรรยากาศ เอาไฟมาติด เอาพี่น้องไฟมาติด
ไม่พอดีป่ะ
มา น่ามาแล้วครับ
ก็ว่าก็ว่าเปลี่ยนกันแบบเว้ย
นี่ครับเจ้าหน้าที่ฟิตเนสนะครับ พี่จ่าแพนนะครับเจ้าหน้าที่ฟิตเนสนะครับ
ครับ
ดูครับ ดูหุ่นนะ smart อือที่ รูปหล่อเบอร์หนึ่งของกองพันนะครับ
มาครับมาใครอยากออกกำลังกายมาได้ครับแนะนำได้ช่วงไหนที่อยู่ก็มาได้แนะนำได้นะครับออกกำลังกายท่าไหนยังไงได้ยังไงประโยชน์ยังไงข้อเสียแบบไหนนะครับมาได้ถ้าผมอยู่นะ
อ่า
ถ้าไม่อยู่ก็เล่นเองไปนะครับ จับงมๆซาวๆไป <laughs> ตามสบายน้องตามสบายเอาเต็มที่
ครับครับ อ่านะครับอุปกรณ์ออกกำลังกายของเราก็จะมีนะครับหลายอย่างนะครับตัวนี้ก็จะใช้ ในการซิทอัพเอาหน้าท้องนะครับหลายๆส่วนนะครับ ท้องล่างท้อง ท้องบน ตัวนี้เป็นหน้าแขน ครับเข้ามาข้างในครับ ครับข้างในครับสวัสดีครับนี่ครับน้องชายของเรามาครับ
สวัสดีครับ
ดูรูปร่างโอ้ยหล่อ ว่าจะไปประกวดดารานะครับไม่รู้เขาจะรับหรือเปล่า อ่าข้างในก็จะมีห้องแอร์นะครับมีแอร์ อ่านี่ครับดึงข้อจะดึงให้ดูครับจะห่างครับ ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับ
หนึ่ง สองสามสี่อู้ดูปีกครับดูปีกห้าหกเจ็ดดูปีกครับแปด เก้า สิบ โอ้ ดูปีกครับโอ้เห็นแบบกล้ามเนื้อชัดมากตอนนี้ที่ลดลงเยอะมากครับตอนนี้เริ่มเป็นซิกแพค
นี่ครับประมาณนี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากออกกำลังกายนะครับคมสันฟิตเนสรอหกพันหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับมาพบกับจ่าแบงค์บ้าพลังเหมือนเดิมขอบคุณครับ